สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามารู้จักกับ Wongnai Merchant App กันนะครับผมทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทุกวันนี้เรารับออเดอร์ Delivery LINE MAN เนี่ยผ่านอะไร เรารับออเดอร์ Delivery LINE MAN นะผ่าน Wongnai Merchant App WongnaiMerchantApp เนี่ยก็คือ RMS ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ WongnaiMerchantApp เนี่ยสามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีๆเนอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นั่นเอง WongnaiMerchantApp เนี่ยจะช่วยทุกคนนะครับสามารถอัปโหลดรูปอาหารนะครับขึ้นไปบนแอปพลิเคชันวงในนะครับสามารถจัดการกับหมวดหมู่อาหารได้ สามารถตั้งได้นะครับว่าอยากให้เมนูเนี้ยรับออเดอร์ Delivery ได้หรือเปล่า หรือว่าไม่รับออเดอร์ Delivery ได้นะครับใส่ราคาให้กับเมนูอาหาร สามารถรับออเดอร์ Pick Up ได้นะครับผมสามารถเก็บสะสมแต้มได้ และนี่นะครับก็คือความสามารถทั้งหมดนะครับที่ Wongnai Merchant App เนี่ยสามารถช่วยให้ร้านรับออเดอร์ Delivery ได้ครับผม